สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้สิพาทุกท่านเนี่ยเปิดมุมมองใหม่ คือเปลี่ยน mindset มองบั้งไฟเป็นวิทยาศาสตร์ครับผมเพราะว่าวิทยาศาสตร์นี่มันมองเห็นครับ ทดลองได้แล้วก็หาเหตุและผลที่มันตรงจุดให้ใกล้เคียงที่สุดถ้ามองบั้งไฟเป็นวิทยาศาสตร์ได้หน้าที่แต่ละชิ้นส่วนของบั้งไฟเนาะชิ้นส่วนแรกที่ผมสิเว้าถึงนะครับชิ้นส่วนที่หนึ่งก็คือตัวบั้งไฟเองนะครับผมถ้ามองเป็นวิทยาศาสตร์ตัวบั้งไฟนี่คือตัวสร้างแรงดันหรือแรงผลักเนาะเป็นส่วนของพลังงานนั่นเองนะครับสร้างแรงดันนะครับ สีดันแห้งดันเบาขึ้นเร็วขึ้นช้าอหยังนี่ครับก็อยู่ที่แรงดันของบั้งไฟนะครับเกี่ยวกับเหล็กไขกินสูงกินต่ำก็ว่ากันไปนะครับแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือตัวมือเองนะครับบ่ว่าสิเป็นสิบหลึงทานเก้าทานสองทานสามก็ว่ากันไปชิ้นส่วนที่สองคือหางหางนี่หน้าที่ของหางนะครับมองตามวิทยาศาสตร์นะครับผมหางคือเป็นโต๊ะควบคุมทิศทางนะครับเวลาบั้งไฟขึ้นไปแล้วก็ พลิกออกข้างหรือบั้งไฟตึงจังซี่นะครับไปแล้วก็ตีวงกว้างๆส่วนมากสิเป็นย้อนหางนะครับคือหางกับบั้งไฟนี่บ่สัมพันธ์กันในการหมุนของตัวบั้งไฟบางเทื่อหางแข็งเกินไปนี่เฮ็ดให้มันขึ้นแบบเกิดหยังขึ้นแข็งๆอะครับเฮ็ดให้บั้งไฟนี่บ่เป็นธรรมชาติในการขึ้นสำคัญบ่น้อยเลยนะครับหนวดกุ้งสิอยู่ระหว่างกลางระหว่างบั้งไฟ กับหางนะครับตัวนี้มีส่วนสำคัญเป็นตัวยึดนะครับเป็นเป็นตัวประคองบั้งเป็นตัวยืดหางหนวดกุ้งมีส่วนนี่อย่างหน้าที่ของหนวดกุ้งมองตามวิทยาศาสตร์นะครับหนวดกุ้งนี่ก็คือเป็นตัวควบคุมการประกบกันหรือการยึดติดการยึดแน่นนะครับเป็นตัวประคองนะครับให้บั้งไฟนี่ตรงตลอดคู่กับหางเสมอกันเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างหางกับบั้งในการขึ้นแต่ละครั้งมาที่นี่มาเว้าถึงหางก่อนนะครับผมเป็นช่างหางบั้งขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมผมใส่หางน้ำหนักหางก่อนนะครับน้ำหนักหางผมใส่อยู่เก้าสิบกรัมนะครับอย่างมากก็คือบ่ให้เกินหนึ่งขีดถ้าเกิดว่ารวมหนวดกุ้งก็ประมาณขีดสองก็สิบ่ให้เกินขีดสองนะครับนอกจากเฮาสิปฏิเสธหางหมายถึงว่าพอหางใหญ่จังซี่แล้วมันเลือกบ่ได้เนาะ หางใหญ่ยกตัวอย่างนี่ตัวนี้หางใหญ่นะครับ ผมใส่น้ำหนักหางใหญ่นี่บ่เกิน หนึ่งขีดกับอีกสิบกรัมนะครับบ่ให้เกินนี้นะครับไฟบังคับเลยเราเกิดว่าหางใหญ่กว่านี้ผมสิบ่จับเลยคือบ่เล่นนั่นเองนะครับ ผมถนัดหางน้อยและหางเบาวิธีการเหลาหางกับเหลาทั่วไปแต่มันสิมีปัจจัยสำคัญอยู่ให้เฮาควรระวังนะครับหนึ่งปลายหาง นะครับเปรียบเทียบประมาณมาประมาณสิบห้าเซนจากปลายหาง ตัวนี้ต้องบางแน่นะครับอย่างที่สองนะครับผมช่วงประกบกับบั้งสิบเก้าเซน ต้องมีความแข็งแรงลากยาวจนมาถึงบองบังไฟสูงนะครับเกือบถึงตรงกลางหางเนี่ยต้องแข็งแรงหลายหลายคนเขาเหลานะครับเขาสิเหลาแบบเปิดหลัง เปิดหลังหมายความว่าเหลาหลังบ้าง นะครับเหลาหลังบ้างแล้วให้ช่วงที่ถือบังไฟสุนี่ นะครับ หนา แต่สำหรับผมเองแล้วความหนาความบางบ่หนีกันนะครับผมเหลาให้มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักแต่ต้องได้สูตรไผสูตรมันนะครับแล้วแต่เลยนะครับน้ำหนักต้องเสมอกันเป๊ะๆนะครับการมองบั้งไฟให้เป็นวิทยาศาสตร์นี่มันสำคัญ สำหรับผมเองนะครับผลงานเนาะบอกถึงผลงานนะครับบั้งนิ้วนี่เฮ็ดไปแล้วห้าบั้งนะครับลองสองบั้งออกสนามสามบั้งนะครับ ไปนับบั้งออกสนามกันดีกว่านะครับออกสนามนี่รู้สึกว่าสนามแรกได้สองร้อยเจ็ดสิบวินะครับกับการเฮ็ดบั้งนิ้วนี่นะครับมองเป็นวิทยาศาสตร์นะครับฟังอาจารย์หลายๆต่อหลายๆคนมาแล้วก็มา อ่ามาคิด นะครับทบทวนเปลี่ยนเป็นวิทยาศาสตร์นะครับบ่เอาความเชื่อมาปนนะครับบั้งแรกผลงานได้สองร้อยเจ็ดสิบวินาทีนะสนามศรีสะเกษบั้งที่สองหายตัวนี้บ่นับก็ได้แล้วแต่อาจสิจูดคำโพดนะครับบั้งที่สาม สองร้อยหกสิบวิก็ยังถือว่า อยู่ในเกณฑ์เฮาก็เป็นช่างใหม่คือกันเนาะผู้ใดฮู้แล้วผมก็ขอโทษหลายๆนะครับคำถามหยังนะครับผมหรือปรึกษากันได้นะครับผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสิตอบทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็บางเทื่อผมอาจสิถามท่านก็ได้นะครับเฮามาปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับเปิดมุมมองบ่มีไผเหนือกว่าไผบ่มีไผเป็นอาจารย์ไผการเรียนรู้ มันสำคัญนะครับถ้าคุณเฮ็ดโตเป็นคนน้ำเต็มแก้วนะครับมันสิบ่มีการเรียนรู้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเฮ็ดโตคือแก้วบ่มีน้ำคุณก็สิมีความกระหายในความรู้ตลอดเวลาสิมีการเรียนรู้อยู่ตลอดตัวนี้สำคัญแฮงนะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ อี พี สองเดี๋ยวผมสิมาพาท่านมาเมืองสองบั้งนี่แหละที่ผมเล่าหางว่ามันสิออกมาจังใดขึ้นแบบใดออกจักวิอะไรประมาณนี้นะครับเด้อ